ก็มาลองกินอาหารอินเดียดูครับ เห็นเขาเชิญเขาเรียกมาให้ลองกินดูอ่ะ ผมก็ลองกินดูเป็นชนาบาทูลานะครับ กับ เพนนาน เอ้ยไม่ใช่สิ กับอะไรนะเมื่อกี้ ลืมไปแล้วสั่งอะไรไป สั่งสองอย่างอ่ะ รวมกันสามร้อยบาทครับ ก็แพงอยู่ แต่ว่ามันเป็นอาหารอินเดียครับ ร้าน Honest Indian Food Pure Vegetarian นะครับ เราดูว่า จะออกมาเป็นยังไงนะครับ เสียไปสามร้อยบาทนะครับ
This is plain
อ๋อ
plain.
Plain naan plain naan and this is also plain. อ๋อ this is
This is plain.
this is inside นะอันนี้ outside.
No, no, this is a mistake photo.
This photo photo
We have chana bhatura, chickpeas and bhatura.
You prefer this plain? This is
Yeah,
famous.
famous. And pizza I have also.
เอาวันนี้แล้วกัน เห็นไหม
What?
เอ่อ
You can one chana bhatura and one biryani also. Biryani, butter aloo biryani, prawns biryani, chicken biryani, chicken tandoori. Spring roll? Yeah, I have also.
Spring roll and
Spring roll and chana bhatura. Yeah.
yeah, can can I uh, order only this? Yeah, because I uh I am uh, never eat
Parcel, take away.
Yeah
Spring roll and chana bhatura.
yeah
You can pay by coupon.
For
Yeah, three hundred.
hundred baht.
one twenty plus one eighty, three hundred.
ใช่
Yeah.
เวลาคูปองกันนะครับ ได้มาแล้วครับอาหารอินเดีย จริงๆผมพูดจริงๆว่าผมกลัวนะ กลัวท้องเสียอยู่แต่มันก็ร้อนน่ะ เนี่ยอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวลองกินดูนะครับ อืม กลิ่นออกแขกๆแต่ร้อนจริง ดูอันนี้ครับ อืม แปลกครับ ข้างในคืออะไรไม่รู้ครับ ออกเค็มๆ อืม เดี๋ยวเลยเดี๋ยวค่อยๆกินต่อนะครับ ชุดนี้สามร้อยเลยครับ เดี๋ยวลองกินดูครับ